ได้รับการคัดสรรนะครับ แล้วก็คัดเลือกเข้าไปเป็นตัวแทนประเทศไทยจะไปทำการแข่งขันใน กีฬา Asian Indoor และ Martial Arts Games ครั้งที่ หก กรุงเทพชลบุรีเกมครับ ที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปีหน้านี่เองครับ สุดยอดเลยทีเดียว ถือว่าเป็นกระแสนิยมมาก ๆ เลยนะครับสำหรับกีฬา breaking นั้น แล้วก็เป็นที่น่าชื่นชมมาก ๆ ว่าสหพันธ์กีฬาลีลาศโลกหรือ World Dance Sports Federation นั้นได้บรรจุกีฬานี้นะครับเป็นหนึ่งในกีฬาของ World Dance Sports Federation ด้วยนะครับ แล้วก็เราคงมีโอกาสที่ได้ เห็นนักกีฬาเหล่านี้นะครับ มาแสดงสาธิตแล้วก็มาร่วมทำการแข่งขันให้เราชมกันในโอกาสต่อ ๆ ไปด้วยครับ เอาละครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ถือว่าเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ตั้งแต่ การกล่าวต้อนรับนะครับ แล้วก็กล่าวชื่นชมนักกีฬานะครับ ทุกๆท่าน โดยประธานของเราแล้วก็แน่นอนครับ จากทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ แล้วก็มีการ ขับร้องเพลงโดยนักร้อง True Academy Fantasia ตามด้วยการสาธิตกีฬา breaking นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วครับ พรุ่งนี้จะมีการคัดเลือกตัวนักกีฬา breaking นะครับ อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ ณ สถานที่แห่งนี้ครับ ในช่วงนี้เราจะมาทำการแข่งขันในรอบ final กันต่อนะครับ ซึ่งแน่นอนครับช่วงเย็นนี้นะครับมีรอบ final หลายประเภทหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ Latin American Juvenile วันนะครับ แล้วก็ Standard Junior วัน Class A Latin American Juvenile ทู Class A นะครับ แล้วก็แน่นอนประเภท Standard ครับ จะมีตั้งแต่ Youth Class A Senior Class A Junior ทู Class A และไฮไลท์ที่สำคัญครับ Adult Class A นั่นเองครับ และแน่นอนที่ขาดไม่ได้ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ ก็คือการคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนประเทศไทยประเภท Standard ที่จะไปเป็นผู้แทนของประเทศไทยทำการแข่งขันใน Asian Indoor and Martial Arts Games สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีหน้าด้วยครับ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็พร้อมที่จะแข่งขันแล้วนะคะ
การแข่งขันในประเภทแรกที่จะทำการแข่งขันในอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็คือ Juvenile วัน Class A นะครับ Latin American นั่นเองรอบชิงชนะเลิศแล้วครับทั้งหมด เจ็ด รุ่นนะครับ เจ็ด ประเภทนะครับ แล้วก็ finale หรือจบท้ายด้วยการคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนประเทศไทยประเภท Standard ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ต้องจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ
มองผ่านกล้องอย่างเดียวเลย
เกร็ดเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ขอบสนาม
น้องน้องคนที่สามเนี่ย แม็กแม็ก
ได้
โฟกัสเบนเบล
เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ ก็คือการคัดเลือกตัวนักกีฬาตัวแทนประเทศไทยประเภท Standard ในครั้งนี้ครับ ก็คือเราจะ ทำการคัดเลือกนักกีฬารุ่น Adult นั่นเองนะครับ แต่คนละการแข่งขันนั้นจะแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ Adult Class A ก็ทำการแข่งขันในส่วนของ Adult Class A ในเรื่องของการคัดเลือกตัวนักกีฬาตัวแทนประเทศไทยก็จะทำการคัดเลือกแยกอีกประเภทหนึ่งนะครับ แต่ทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นนักกีฬาในการแข่งขันเนี่ยจะเป็นนักกีฬา เอาละครับในช่วงนี้เราพร้อมแล้วนะครับ มาทำการแข่งขันในประเภทแรกของเย็นวันนี้เลยครับ
นั่นก็คือนะคะการแข่งขัน Juvenile One Class A ประเภท Latin American ค่ะ กับ Heat Final นะคะ จังหวะแรกของเราค่ะ ขอเรียนเชิญนักกีฬาค่ะ
หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ครับน้องพรานครับพรสิทธิสุวรรณครับ และน้องภัทรธิดานะครับณพัทลุงจากกรุงเทพมหานครครับ ครับต่อด้วยนะครับน้องหมายเลข แปดสิบเก้า ครับนุชิต